อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Quake สี่ นะครับ เอาละอุ๊ย ใส่ชุดเดียวกันกับเราเลย แสดงว่าน่าจะเป็นพวกที่โดนดัดแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยอ่ากรูกันใหญ่เลย <coughs> โอเค ภารกิจก็คือ regroup เฮ้ย มา เข้ามา เฮ้ย โอ้ย มา มีอีกป่ะ โอเค ปืนใหม่นะครับ เป็นเรลกันนั่นเองนะ อุ้ย โอ้ย เลือด เลือด ไปหมดแล้วมั้ง อุ้ย สิบสอง ตายหาแล้ว เลือดเหลือสิบสอง โอ้ย หมด โอ้โหเว้ย นี่นะ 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 กระเด็นไปเลย โอ้โห เลือด เลือดเหลือยี่สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวเรา จะต้องหา โอเค พยาบาลนะครับ อ๋อ เนี่ย เคนมผงนะครับ โอเค เจ็ดสิบเอ็ด ก็ยังดี โอเค ดูว่าตรงนี้ก็จะมีเคนมผงอยู่ด้วยนะ ก็วิธีการ ในการได้มันมาก็คือกระโดดตรงถังนี่นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ เคนมผง แล้วก็ เอ่อ ตรง ตรงนี้มี ตรงนี้มีของลับด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเกาะ อ่า ห้าสิบ แล้วก็กระสุนระเบิดนะครับ นี่นะครับ เอาละ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้กันนะครับ อะไร เงียบไปเลย ไม่ต้องกระโดดมา เฮ้ย อะไรเล่า โอเค มาแล้ว โอ้เพื่อน เพื่อนศพไม่สวย โอ้โหเละเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับ เอาละให้ขึ้น อ่า ให้กดนันนี้นะครับ เพื่อขึ้นลิฟต์นะ โอ้โห แมงมุมนี่ว่ะ โอเค วิ่งครับ วิ่ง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  วิ่งวิ่งเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวอ้าย โอเค เรียบร้อย อ่าและอันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อะไรจ๊ะ เฮ้ย โอ้ยกระโดดได้ด้วยเว้ย เอาละตรงนี้ก็จะมีไอเทมอยู่ด้วยนะมีกระสุน เอาละโอเค ดูดเคนมผงนะครับ โอ้ยอิ่ม อะไรเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ นอนไปเลย นอนไปเลย อืมเฮ้ย เออ นอนไปเลยไม่ต้องพุ่งเข้ามา อะไรมีอะไรอีกป่ะไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวเราเรียกลิฟต์ขึ้นมานะครับ เตรียมก่อนเตรียมเตรียม เผื่อมีอะไรขึ้นมานะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่กระเด็นเลย อ่ะเอาให้ร่วงครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีกระสุนระเบิดด้วยนะ เอาละเดี๋ยวเราลงลิฟต์ไปเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย อะไรเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะมีอะไรเปล่า เฮ้ย โอเคหมดหรือยัง มาแล้วน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วไป อุ้ย เอ้ยอย่าเข้ามา โอเค อ่าตรงนี้มีเคนมผงอยู่ด้วยนะ อ่าโอเคตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราเข้าประตูตรงนี้ไปนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นกระสุนระเบิด ไป ไปให้หมด อ่ะ หย่อนอีกหนึ่ง เอาละ น่าจะไม่มีแล้วแหละ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย โหย โอ้ย ไอ้นี่ เนื้อดุกดิก เอาไปทำเนื้อ เอาไปทำเนื้อย่างใช่ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้มีเคนมผงนะครับ อ๋อ เข้ามา โอ้ย อันนี้ซากเนื้อนี่หว่า โอ้โห เฮ้ย อุ๊ย อะไร ไม่ต้องกระโดดเข้ามาครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันต่อนะ เอ๊ะ เหมือนจะมีอะไรนะเนี่ย เห็นแล้ววะ เนี่ยตายไปเลย โอเค เดี๋ยวเราลงไปนะ ลงไปดู เสียง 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 อะไร อุ้ย โอ้ มันขึ้นมา มันขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้ย ตัวเก่งเลยนะเนี่ย โอเค โอเค ต้องระวังให้ดี พวกนี้ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไอ้นี่มัน โอเค โอ้ย โอ้โห เล่น เล่นซะเลือดไม่เหลือเลย โอเค ตรงนี้มีอะไร มีเกาะนะครับ โอเค มีแค่เศษเกาะเองเหรอ มาแล้ว รีโหลด ไป โอเค เดี๋ยวดูดเคนมผงตรงนี้ก่อนนะ <laughs> หมด หมดแล้วอะ <laughs> หมดแล้วอะ โอ้โห หมดไวมากเลย ไป
Matter intake levels.
นี่ไง ล่วงไปเลย เอาละ โอเค โอ้โห อันนี้เศษเนื้อ โอ้โห โอ้โห เศษเนื้อเต็มเลย เห็นแล้วหิว โอ้ เอาไปทำซกเล็ก ดีมากเลย เอ่อ โอเค เราไปทางไหนอะ โอเค เดี๋ยวไปทางนี้นะ โอ้ย
Biochemical Fluidic Transfer Station three has been breached.
โอ้ โอเค เดี๋ยว เราต้องหาทาง หาทางก่อนนะ ไป กด โอเค กดนี่นะครับ กระตุ้นพลังกระตุ้นเนื้อเนื้อนะครับ โอ้ยยังไก่เครื่อง เครื่องสลายไขมันเลย โอเค ตรงนี้มีเกาะมีให้อะไรให้ด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างใต้มีอะไรเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไม่มี เอาละ โอเค เดี๋ยวเรากดอันนี้อันที่สองนะครับ อ่า สลายไขมันนะ
Warning, pulmonary system failure, drainage malfunction.
โอเค
Critical fluctuation detected in matter intake levels.
อุ้ย
Investigate Transfer Station three.
โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะครับ โอ้ย โอเค เป็นอันจบด่านนะครับ โอเค ตอนนี้
System offline.
เราก็ ลงมาด้านล่างแล้วนะ
Stroyent production suspended.
โอ้ย โอ้โห สกเล็ก <laughs> หิว โอ้โห เนื้อ กองเนื้อเต็มเลย อะไร อุ้ย เอา โอ้ย
Hey! You up there! Let me out!
ไม่เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนนะ
Help me! I'm down here!
อ๋อ เพื่อนอยู่นี่นี่เอง โอเค เดี๋ยวเราช่วยก่อนนะ
Damn it! Get me out of here!
อ้าว เพื่อน
Hey, you're Matthew Kane. Right after we got word about you, the Strogg attacked my squad. I was the only survivor. Come on, let's get the hell out of here.
โอเค
Here, let me adjust your nail gun.
Now you can use the sight to zoom in on your targets and the nails will track them.
โอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็ได้ติดตั้งอาวุธชนิดใหม่มานะครับ เป็นเนวกันติดลำกล้องนะ โดยกล้องตัวนี้มันจะเป็นกล้องที่สามารถยิงแล้วติด ติดตามไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยว ดูประตูชั้นอื่นมั่งนะ ว่ามีอะไรเปล่า ไม่มี โอเค ไม่มี โอเค ตรงนี้มีอะไรเปล่า โอเค มีแบตเตอรี่นะ โอเค ดูดเคนมผงก่อน เอาละปะ เอ่อ ทางไหนจ๊ะ
Uh, it looks like there's a passage out of this area right above us. But the only way we're gonna reach it is by stacking some of these barrels up and climbing over them. The storage system should set the barrels up for us. Why don't you find a way to activate it and I'll stay here and monitor you.
โอเค ภารกิจนี้ก็คือให้ไป เปิด barrel process นะ โอเค เพื่อที่จะได้ออกไปทางนั้นนะ เอาละปะ โอเค ทางด้านนี้ ทางด้านนี้
Cobra Squad, this is H Q. Please respond. What is your status?
กระสุนหมด นี่นะจรวดไป โอเค กระสุนไม่มีแล้ว ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค ไป
System offline. Destroy production suspended.
อะไร เงียบไปเลย นี่แน่ นี่แน่ กระเด็นไปเลย นี่แน่ นี่แน่ มา เข้ามา มากันเยอะเหรอ เจอจรวดไปหน่อย ไปไปหน่อยเป็น
I just hit the motherlode of Strogg data on this computer.
ไง
Now if I can just figure out how to use it.
โอ้ย ปืนลั่น โอเค โอ้ เปลี่ยนเป็น Hyper Blaster แล้วกัน โอเค ตรงนี้มีเคนมผง อุ้ย โอ้ย
System offline. Destroy production suspended.
เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนร้องนะเนี่ย เอา อุ้ยเพื่อน โอ้ย โดนช็อตไข่ โอเค เดี๋ยวเรากดอันนี้นะครับ อ่า อ้าว แล้วไงอะ โอเค ปืน ปืนไฟฟ้านะ โอเค มันสามารถ เอ่อ ช็อต กระแส ใช้กระแสไฟฟ้าช็อตใส่ศัตรูได้นะ เอาละปะโอ้ย สกเล็ก สกเล็ก
System offline. Stroyent production suspended.
นี่แน่ ช็อตเลย เข้ามา มา ปืนช็อตไข่ นี่เนี่ย ช็อตไข่ครับ นี่เนี่ย ช็อตเลย
Whoa.
ช็อต ช็อต
Raffle. Where the hell is everyone?
มาฮะ โอเค มีเกาะ มีกระสุนปืน เอ่อ กระสุนตะปูนะ โอเค ดูดเคนมผง มาแล้ว เรียบร้อย
System offline. Stroyent production suspended.
โอเค เก็บแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของเกราะด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวให้เราทำการเปิดระบบ
That conveyor system should be working. Okay. Looks like you're gonna have to restart the barrel sterilization process in order to get that conveyor online. See if you can find the sterilization controls. They must be located deeper in the facility.
โอเค activate process นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อนะ ไปเปิดระบบอีกส่วนหนึ่ง
I just heard something. Uh, I'll be back in a minute.
อ๋อ โอ้ย นี่นะ ปืนตะปูล็อกเป้าได้ด้วยครับ มา ล็อกเป้าเลย รัวๆ เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยว รีโหลด อ๋อ อะไร ล่วงไปเลย ปืนเรลกันมันบรรจุได้สามนัดนะครับ แล้วก็สำรองได้อีกประมาณ สามสิบสี่สิบ นี่แหละนะ นี่แน่ นี่แน่ เอาละ โอเค ลงด้านล่าง
Okay, I'm back.
ค่อยลงไป แล้วกัน
It was nothing. My mind's just playing tricks on me.
เดี๋ยวเช็ค เช็ค เช็ค มา อุ้ย โอ้ย หน่อยเนี่ย มา โดน โดน มา เอาละ save ให้พร้อม save ครับ save โอ้มีปืนกล กระสุนปืนกลนะ <coughs> อะไรเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ โอเค มีอะไรป่ะ โอเค ไม่มีอะไร
System offline. Stroyent production suspended.
โอเค ดูดเคนมผงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระสุน กระสุนระเบิดด้วยนะ
You're in the sterilization control room. There should be a way to turn on the system.
โอเค เรามาถึงจุด อ่า เรามาถึงที่ อ่า จะต้องเปิดระบบให้ถังมันทำงานนะ เอาละ กด
Shit, it's locked up! Hold on, let me try something.
อ่า โอเค ได้ไหมเพื่อน
Hey! You did it! The sterilization system is online!
เอาละ โอเค เรียบร้อย
Yes, it's working! Get back here on the double.
โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปหาเพื่อนนะครับ
System
ไป
online.
โอเค ย้อนกลับไปนะครับ เดินย้อนกลับไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย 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 บอสนี่ว่า อ้อย เอ้ย นี่แหละ เอ้ย อุ้ย นี่แน่ กระเด็นเลย อุ้ย อัดหนักเหลือเกิน อุ้ย น่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเรา อ่า เดินไปทางไหนวะ ทางนี้นะ เอาละ
Kane, don't go dying on me. I need you to get out of here.
เออ รู้แล้ว เออ อะไร โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนี้นะ เอาละ โอเค ตรงนี้ก็จะมีกระสุน มีกระสุนปืนให้ด้วยนะ อ่า มันอยู่ไหนจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดู เหมือนมันอยู่ด้านบนนะเนี่ย โอเค เคลียร์ เคลียร์ อุ้ย มาฮะ โอ้ยมันใช้เร็วกันด้วย หนัก หนัก <coughs> ไป จะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ ไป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  ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลย โอเค ดูดเคนมผงก่อน เอาละ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปทาง เก่านะครับ
Kane, I got company. Get your ass back here now!
โอเค เดี๋ยวไปหาฮะ แป๊บหนึ่ง หาเส้นทางก่อน มา เข้ามา มากันเยอะเหรอ เอา แย่แล้วเพื่อน เพื่อน เอา โดนลากไปแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวให้เราใช้ อ่า กดนะครับ และแล้วเดี๋ยวมันก็เอาแผ่นกระดานมานะ เอาละ จากนั้นให้กดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียกถังบาเรลมานะ โอเค มีอะไรปะ ไม่มีนะ โอเค จากนั้นให้กดมาทางด้านนี้นะครับ เอาละ หลังจากนั้นเราก็กระโดดนะครับ อ่า กระโดด โอเค เรียบร้อย ไป ไปข้างหน้านี้นะครับ เฮ้ย โอ้ย อยา อยา โอ้ย โอ้โหย มาตอนใกล้จบด่านอีก โอ้โห แม่คุณ อ่ะ โอเค เป็นการ เป็นอันจบด่านนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ